คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ อำพร ยูทูบ มันนี้มารีวิว ขายรางขึ้นมันสำปะหลังอเนกประสงค์ครับ เป็นรางขึ้นมัน มือสองครับ เกรด A สภาพดีเกรด A นะครับ พร้อมใส่งาน มีแต่รางนะครับบ่มีเครื่อง ราคาก็ตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หกพันบาทครับ พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับผม ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด อำพร ยูทูบ ครับ สายพานยังดีๆครับ โซ่ก็ยังดีๆอยู่นะครับ เพิ่งใส่งานได้ หนึ่งปีนะครับเพิ่งใส่งานได้ปีเดียวครับผม สภาพดีสียังสดใสอยู่ครับ ความยาวของราง สามเมตรนะครับ ความกว้าง ห้าสิบเซนครับผม หมอเลขกะสิบสี่นิ้วนะครับ พิกัดก็อยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ก็ กดติดตามนำแน่พี่น้อง กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม คลิปหน้าจังพ้อกันครับหวัดดีครับ